เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้ Toyota สามห่วงเกียร์Auto ครับ เอาไปขี่ใช้งานกันได้สบายๆเลย อึดถึกทนแน่นอนรุ่นนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ 29,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ เครื่อง 1.6 เกียร์Auto เข้าได้ปกติทุกเกียร์ เบาะหลังพับได้ด้วย ภาษีเดือนสิงหาครับ สิงหา 65นี่ครับ สวยๆ ถูกๆครับ 29,900 บาทครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆ ตัวคลิปใหม่ๆด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ สีก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับ ถ้าจะให้สวยก็ต้องทำมาหน่อยครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ปกติครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก ระบบไฟติดปกติครับ พิกัดดูรถอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ น้ำไม่ท่วมครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง และไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำนะครับ จนกว่าจะได้ทดลองขับกันก่อนนะครับเซ็นสัญญากันให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ถูกๆไปเลยนะครับ Toyota สามห่วงปี 94 ครับ 29,900 บาท เอาไปขี่ใช้งานกันสบาย อึดถึกทน อะไหล่หาง่าย ซ่อมง่าย ราคาถูกครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลย ตามนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ไปดูทดลองขับกันได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ